อีซูซุจัดทดสอบรถ ใหม่ อีซูซุดีแมคซ์ Magic Eyes ภายใต้คอนเซปต์ทะยานต่อให้โลกตาม สื่อมวลชนตบเท้าร่วมคึกคัก กลุ่มตรีเพชรโดยบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดรถปิกอัพเมืองไทย ด้วยการจัดกิจกรรม และนำสื่อมวลชนร่วมทดสอบรถปิกอัพใหม่ อีซูซุดีแมคซ์ Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม พร้อมสถานีจำลองสถานการณ์การขับขี่บนท้องถนนเสมือนจริง ให้บรรดาสื่อมวลชนที่เข้าร่วม ได้พิสูจน์ความเหนือชั้นของนวัตกรรมกล้องหน้าคู่ ทรี ดี Imaging Stereo Camera ครั้งแรกของวงการรถปิกอัพเมืองไทย
สำหรับรุ่นรุ่นใหม่นี้นะครับก็มีการติดตั้งนะครับเทคโนโลยีความปลอดภัยเพื่อช่วยเหลือผู้ขับขี่ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ เอ ดี เอ เอส นะครับซึ่งเปรียบเสมือน ดวงตาอัจฉริยะ รถของเรานั้นใช้ระบบกล้องกล้องคู่เอ่อเป็นกล้องคู่หน้านะฮะ ทรี ดี Imaging Stereo Camera นะฮะซึ่งก็จะให้จับ วัตถุด้านหน้านะแบบเรียลไทม์แล้วก็แม่นยำแล้วก็รวดเร็วกว่า นอกเหนือจากรถรุ่นใหม่ที่เป็น Isuzu D-Max แล้วเรายังมีการนำรถที่เปิดตัวพร้อมกันมาเปิดมาโชว์ในงานวันนี้ด้วยนะครับ เริ่มจาก Isuzu X Series จุดเด่นที่สำคัญเลยก็คือมีการเพิ่มสีเทาโอเปกนะฮะซึ่งเป็นสีที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปีที่ผ่านมานะฮะเป็นทางเลือกพิเศษ เพิ่มเติมจากสีดำและสีขาวที่มีอยู่ นอกจากนั้นยังมีการตกแต่งนะฮะทั้งภายนอกและภายในใหม่ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่ถือเป็นรถธงของเรานะครับก็คือ The New Mu X นะครับอันนี้ก็มีการนำมาโชว์นะครับเห็นชัดเลยก็คือเรื่องของสีใหม่นะครับคือสี Glacier Blue Mica นะฮะซึ่งสะท้อนความหรูหราแล้วก็สวยงามทันสมัยนะครับนอกเหนือจากสีใหม่แล้วเนี่ยนะฮะก็มีการปรับ โฉมนะฮะทั้งภายนอกภายในนะครับภายนอกก็จะเป็นแบบเอ่อ Magnetite Edition นะฮะไม่ว่าเป็น ตัวกระจังหน้านะฮะกันชนหน้านะฮะบันไดข้างหรือว่าจนถึงตอนท้ายนะฮะก็จะเป็นสีแบบ Magnetite นะครับจุดเด่นของ The New Mu X นั้นนะฮะก็เรื่องของเทคโนโลยีของการเปิดปิดฝาท้ายนะฮะซึ่งเราถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของวงการรถอเนกประสงค์ พี พี วี นะฮะคือ Smart Tailgate ทำงานด้วยระบบ Step Sensor เพียงเดินเข้าและเดินออกนะฮะไม่ต้องแกว่งเท้าไม่ต้องอะไรเพื่อปิดประตู อันนี้ก็เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยด้วยนะครับ สำหรับรถใหม่ทั้งสามรุ่นนะครับก็มั่นใจว่าน่าจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างดีนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกคนนะครับหวังว่าจะได้รับความสนับสนุนอย่างดียิ่งเหมือนเช่นที่ผ่านมาด้วยนะครับขอบคุณมากครับ